โอ้ยตัวละครทางขวาน่ารักอ่ะอ้วน ชุดดำ สกีทาวอีกแล้ว แต่ต้องมีของดีแล้ววะสีม่วงๆอย่างนี้ ลอนขึ้นข้างบนดีกว่า ครับ
ตีนครับบอกเลย
ครับ เขาไม่เท่าไหร่นะไม่เห็นมีอะไรเลย
โอ้โหไม่มีใครกล้าลงเหรอ หรือว่าลงช้ากว่าเราวะ
มีมาละ มีมาละอ้วนข้างๆเลย <laughs> นี่แกมาลงหน้าประตูพี่ยิงพอดีเลย อดเล่นเลยอ่ะอดเล่นเลยโทษนะ ใครมีแท็กมั่งไหมอ้วน มีใครเอาปืนแท็กมาไหม
ไม่มี
อ้วนตีนมาเพิ่ม คนด้วยแหละกำลังจะเก็บกล่องเลย พี่ลืมดูแบตเตอรี่ตัวเองแป๊บนึง
มากันสองคน
อ่า รอบนี้ขอชนะนะครับ
The revived flight will arrive in one minute.
นี่คนจริงด้วยไม่มีปืนไม่มีอะไรเลยมาเก็บของ
ไม่ใช่มันหนีเหรอ ไม่ใช่มันหนีแล้วเหรอ
แสดงว่าตอนลงมาเนี่ยประมาทมากเลยนะ ลองนะอ้วนเผื่อมีเพื่อนมันมา
มันมีแต่อยู่ไหนนั่นเนี่ย
คือตัวนี้ไม่พอ ข้างล่างมีปืนออกไม่ก่อนแล้วสิ โอ้ยลืมต้องมีตามไม่ได้เก็บหรอ
เก็บเยอะแล้ว ไปเรานั่งกระเช้าไปหาเพื่อนดีกว่า
แป๊บนึงนะนี่ยังฟาร์มไม่ทันไปมันต้องมีของกรอบส้มอยู่ไหมอ้วนปัญหา
กูได้ไปแล้ว
ปืนอะไร
หา อืมใช้ได้ไปแล้ว เอ็ม สี่
เออ
เจออะไรเจอ
บอท เปลี่ยนปืนกว่าปืนนี่ยิงไม่แรงว่ะ
แบบคือยาวเกิน
ยิงรัวเฉยๆแต่ยิงไม่แรง
เร็วจะไปแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง มาละมาละ
เพื่อนเบอร์สี่ยิงอะไรวะเพื่อนมันเหรอ
หืม
<coughs> เราไปหาเบอร์สามกันเถอะ
ไป จริงๆ เบอร์สี่เขาทำอะไรอยู่ข้างล่างวะ ไม่เป็นไรรถบรรทุกเขาก็มี
โอ้ย
ที่จริงข้างล่างน่าจะมีของกรอบส้มอีกนะเนี่ย
โอ้ต้องหาหรอก
ตาตาเดี๋ยวพี่จะเอาสไนดูก่อน
ดูดูดูเขาวิ่งโดดโดด
เผื่อมีคน
The revived flight will arrive in one minute.
เขาเขามองเขามอง
เฮ้ยเฮ้ย อ้วน มึงยิงเหรอ
อืม อืม
ตกใจเสียงมันกล้องผิด
ก็นี่ไงเพื่อนมองเฮ้ยใครยิงอะน่ะสเก็ตแล้วเรียบร้อย มี airdrop อ่ะ
เอาไอ้ต้ามันปรับความเร็วได้ทำไมไม่ปรับวะ
อะไรอ
เออพี่ก็เลยว่าแล้วทำไมมันขึ้นปุ่มความเร็ววะ ลองดูดีๆนะ
อันนี้อันนี้ไปต่อใช่ไหม
มึงไปต่อ ก็ดิ เห็นไหม อ้วนลองกดดูมันจะมีความเร็วเพิ่มขึ้น อืม
แล้วนายจะไปกดหนีทำไมล่ะนั่น
ไม่ได้กดอะไรเลย ไม่ได้กดอะไรเลยแต่ต้าแต่กดอยู่คนเดียวตอนนี้
อ๋อมันกดได้ทีละช่วงแบบมันเร่งได้ทีละจังหวะแต่เดี๋ยวแล้วมันก็จะแผ่วลงเห็นไหม
หรือต้องกดค้างเปล่า แต่ตัวเมื่อกี้อันใหญ่เราวิ่งเร็วได้เลย
Airdrop has been delivered.
โอ้กระสุนเพียบแต่ของเต็มหมดแล้ว
Nope. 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 Nope.
อ้วนอ้วนอ้วนข้างๆกล่อง
ไหน
ข้างๆไซโลหนึ่ง
ไม่เห็นครับ ไม่ mark อ่ะเรามองไม่เห็นอ่ะ
บอดบอดพี่แค่บอกให้ดูบอดเฉยๆ
ใช้ mark กันบ้าง
เอ๊ะดูบัตรเฉยๆไม่ได้ให้ยิงหรอก
โอ้ก็ mark บ้างเห็นอะไรก็ได้ให้ระวังอะไรก็ได้ไม่ใช่ว่าบอกแต่ปากก็รู้ไม่รู้ด้วยหรอกว่ามุมมองมันอยู่คนละฝั่งกัน
แหม แหมรอบนั้นมึงก็บอกแต่ปากกูก็หันหาแทบตายตรงนี้ตรงนี้โอ้ไม่หัว เล่าไงอ่ะเบอร์สามทำอะไร เขาหาของครบแล้วเหรอ
The revived flight will arrive in one minute.
โอท ฟาร์มตรงนี้คนเดียวน่าจะเกินครบแล้วมั้ง อยากได้ snipe ที่ยิงรัวกว่านี้ฮะ แต่พอปรับอาร์กติกเป็นปืน snipe ไอ้นั่นแล้วมันไม่มี drop ตาม map เลยฮะ แต่ก่อนยังพอมีไอ้ไอ้ drop ตาม map อยู่นะ เบอร์สามเขาจะไปเอาของอะไรอีกอ่ะ
เขาจะไปข้าม
เขานั่งกระเช้าไป
L L ดเขาจะไปฝั่งนู้น
ละ เออเราก็ต้องควรไปฝั่งนู้นนี่หว่าป่ะป่ะ
แล้วเขาก็จะล่อน
เราหมดธุระกันที่นี่แล้ว กระเช้ามีอันเดียวเหรอวะมันต้องมีสองอันไม่ใช่เหรออันละข้าง เออแปลกฮะ
Airdrop has been delivered.
ต้าไปไหนอะ
ไป airdrop
ไปสักไกลเลย
กูว่า airdrop ตกเบอร์สามอ่ะ
โอ้ เบอร์สี่มาร์คเห็นคนท่าน
โอ้ตกตกหน้าเบอร์สี่นายเก็บเลย มาไกลแล้วอ่ะนายได้ไหมล่ะ
ได้ ตกริมน้ำซะด้วยนะเอาไหลลงน้ำอีก เอา
ไม่มีคนเก็บก่อนวางแท็กไว้ว่ะ เดี๋ยวเพื่อนโดนยิงทิ้งก่อน อ๋อเพื่อนเขาจะไปนั่นน่ะกลางวง
Chip terminal is almost ready.
กูไปรอแล้วนะ
อือไปรอเลย
เฮ้ยเฮ้ยมีฮอเหี้ยเพื่อนแย่ละ
ไม่กดละครับ โอ้ย ก็ว่าเข้ามาตั้งนานไม่กดสักที อยู่สองเป็นสองต่อสอง
Zone is collapsing.
สิบแปดบวกกว่า
Airdrop has been delivered.
<laughs> ชื่ออะไรของเขา โอ้โหโห ซัดกันนวลเลยแล้วเนี่ยซัดกันนวลเลยแล้วเนี่ย
เอาไปก็ได้เอา
โอ้โหปีกด้วยอ้วนเอ้ยอยากได้จัง เป็นแบบปีกไอพ่นอ่ะอ้วนโคตรเท่อะ จริงว่ะ
Engaging the enemies.
อ้วน airdrop ตกอยู่ใกล้ๆอีกแล้วอ่ะ
The revived flight will arrive in one minute.
โอ้
เอา เอา
Your teammate has been killed.
แล้วเบอร์สาม เขาทำอะไรอ่ะ
Get the dog tags and help them return to the battle.
ขี่รถมากลางวงตายแล้วตายแล้วก็ออก
โอ้ตายแล้วออกเลยด้วยเหรอ
อืม
พี่น่าจะไปเก็บของทันอยู่
ได้เข้าไปนัวได้มันชุลมุนกันอยู่
มีสเก็ตนี่หว่ากูก็ลืมโอ้โถ
เหี้ยไม่ขี่รถเข้าไปตายแล้วก็ออก
พี่ก็หลงวิ่งตั้งนานด้วยเอ้ยพี่ลืมไปว่าเธอมีสเก็ตบอร์ดอยู่ ต้าอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่าง
สิบแปดบวกกว่า อยู่ข้างล่างหน้าประตู ถ้าอ้อมเข้าฝั่ง
A full-fledged tank has been dropped.
ฝั่งทางนู้นอ่ะก็จะได้เลย
Watch out. K nine unit incoming.
นายได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยินได้ยินได้ยินมันใช้เคนายหาพี่อยู่
นัวกันอยู่อย่างนั้นเลย หลายที่อยู่ แต่ไม่เท่าไหร่นะ แต่พอดีว่าอยู่ตรงกลางเลยไงที่เบอร์สามเขามาทิ้งไว้
Release the smoke that
กลางเป้า
โอ้ย
Get the dog tag.
<laughs> เห็นไหม อยู่กลางเป้าเลยอะ <laughs> ซ้ายมาขวามาหลังมาคือมันไม่เห็นกันเลยมันแยกไม่ไม่ออกเลยว่าใครเป็นตี้ตัวเองอะคิดดูดินัวกันขนาด สแกนทันไหม
ทัน แกแล้วด้วย
Dog tags have been scanned successfully.
เพื่อนอยู่บนด่าน ฟ้า
Return to the battle when the next revive flight arrives.
ขึ้นไปทำอะไรบนดาดฟ้า
อืมก็ขึ้นมาบนดาดฟ้าไงขึ้นมาดูว่ามันอยู่ตำแหน่งไหนกันโอ้ยอยู่ตรงที่กูตาย ตีเต็มเลย
Down to the last five teams. Chip terminal is almost ready.
เนี่ย ตรงหน้าประตูอีกสองตัว นัวกัน สิบคิวอะบอกเลยตรงเนี้ย
Be careful.
เอ้า
Poltergeist is active. Your teammate is on the revive flight.
อยู่ข้างล่างแน่ เลยใช่ป่ะ
The safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered.
อืมอยู่ข้างล่างอะตรงที่ตรงที่นายไปเก็บมาแหละนัวกันอยู่ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวลงด่านฟ้า
Watch out.
เพื่อนอยู่ด่าน ฟ้า
K nine unit incoming.
หาปืนพอถูไถกัน
The last revived flight will arrive in one minute.
มีคนลงข้างล่างด้วยวะ
นี่
เอ้าดันโดดลงอีก
Pay attention to the front mark.
เฮ้ยมันขึ้นมามันขึ้นมา
มันขึ้นไปหาตาแล้ว แป๊บนึงนะพี่กำลังขึ้นไป
อะไรอะ
ได้ไหม
โอ้หลอน
ไหนไม่ได้ขึ้นฝั่งนี้ด้วยเออ แลนแลนแลน
เออคุณแลน
วิ่งไงวิ่งวิ่ง
ปั๊มเลือดดิปั๊มโอ้ยแม่งเอ้ย ไม่ปั๊มสักที
เออ
เออ
ดันมีตัวนึงอยู่นี่
Release this one.
มีตัวหนึ่งอยู่พี่อ้วน อย่ามานะ
ตัวนี้ ได้อยู่เราอยู่กันเยอะ
ดีนะพี่เปิดอันนี้ทันพอดี เปิดสโมกใส่ทันพอดี
ฮอเหรออยู่ตรงฮอเหรอ
เจอแล้วเจอแล้ว
อ๋อรถถัง
โอ้โห
ได้ไหมนาย
อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านว่าอยู่ในบ้าน ได้ เก็บเกาะมันเลย รถถังมารถถังมา
Airdrop has been delivered.
ไม่เป็นไรปลอดภัยแล้ว เดี๋ยวรถถังต้องโดนบ้างละ
Chip terminal
รถ ถังต้องเข้ามาเก็บแท็กเพื่อน
ready.
แต่รถถังไปแล้วไม่รอใครเลย <laughs> เพื่อนจะขี่ฮออะ ไปขี่ฮอไปก็ได้
The safe zone is collapsing.
มาเอา airdrop โดยเฉพาะเหรอ
ไม่ แอบตรงนี้
ล้มหนึ่ง
มีมีระเบิดพิษอยู่ เอาเพื่อนยิงกันแตกเลยเหรอ นี่มันดาวอยู่โอ้โห
รถถังลงแล้วบอกอ้วน
ตายแล้ว
ต้องชนะต้องชนะรอบนี้บอกเลยโอ้โห
อู้หูหู
โอ้โหโอ้โห
โอ้ยยิงกูด้วยโอ้โห สวัสดีครับ
รถถังใช่ป่ะ
อืมยิงกูเหรอกะว่ายิงดักกูเลยเมื่อกี้
อยู่ตรงไหนวะข้างบนป่ะ
เห็นอะ อืมข้างบนข้างบน
งานนี้ต้องเอาต้องเจอติ้งต่าง อาร์ จี พี มามา
สามต่อสามป่ะวะใช่ไหม
ใช่สามต่อสาม
ไม่รู้อะลอง เรามีร่องหนเดี๋ยวเราไปวางระเบิดมันกัน
พี่มี missile อยู่อ่ะพี่จะยิงอัด หมวกมันอยู่ ยิงหมวกฟ้าแล้ว
เราอ้อมเราอ้อมเราอ้อมไปหลังวง กวนมันให้หน่อยมันยังไม่เห็น
Chip terminal is almost ready.
มันลงเหรอ
เฮ้ยไม่ไม่
Smoke perspective.
อยู่ในบ้านปะ
Be careful, a poltergeist is active.
ล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
อะไรวะได้ยินเสียงสไนมา จากไหนวะ
The safe zone is collapsing.
มันลงจากรถถังแล้วอ้วนแต่ปัญหาคือ วงบีบวงบีบวงบีบ
ทำไมรู้สึกเหมือนมีคนอยู่ด้วยเลยวะ เข้าวงเข้าวงเข้าวง
Only two teams left, getting close to victory.
ตอนนี้กูอยู่ในวงแต่เหมือนมีคนอยู่ด้วยเลยอะ